ดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะให้ไม่เป็นไม่เป็นไรหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยค่ะมาค่ะวันนี้เราตั้งชื่อ random ว่านะคะพลังจิตของคุณสูงมากแค่ไหนและกำลังจะนำพาให้คุณได้พบสิ่งใดณช่วงเวลานี้พลังจิตของคุณสูงมากแค่ไหนและจะนำพาให้คุณได้พบสิ่งใดณช่วงเวลานี้นั่นเองนะคะทุกคนมาค่ะนะคะพลังงานจิตของคุณสูงแค่ไหนและกำลังจะส่งผลให้คุณได้เจอสิ่งใดนั่นเองนะคะมาค่ะนะคะ โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพลังการจิตของคุณสูงมาก The Fool The Fool ปล่อยเป็นอิสระยิ่งพลังงานจิตสูงๆนะคะพลังงานคุณสูงแค่ไหนคุณยิ่งปล่อยวางให้มากเท่านั้นนะคะอย่าแบกนะคะอย่าแบกอะไรทั้งนั้นเพราะคุณเป็นคนฉลาดคุณไม่คุณไม่ชอบให้ใครมาครอบงำนะคะคุณเป็นคนเก่งแล้วคุณไม่เป็นคนไม่ยึดติดกับสิ่งของกับวัตถุสิ่งของต่างๆคุณเป็นคนไม่คิดแบบนั้นนะคะคุณมีโลกส่วนตัวสูงมากบางคนนะคะไม่ชอบให้ใครนะคะบาบังคับขู่เข็นและก็ไม่บังคับขู่เข็นใครด้วยนะคะคุณเป็นอย่างไรคุณก็อยากให้คนอื่นปฏิบัติกับคุณแบบนั้นนั่นเองคุณปฏิบัติกับคนอื่นแบบไร คนอื่นก็จะปฏิบัติกับคุณแบบนั้นเองและนี่คืออะไรคะ Seven of Wands Seven of Wands หมายถึงว่าธุรกิจการงานนับจากนี้คุณจะเจองานที่ท้าทายงานครั้งนี้เป็นงานเสี่ยงๆเป็นงานรูปแบบใหม่อาจจะได้งานใหม่ๆนะคะที่เป็นอะไรที่อยู่นอกกรอบของคุณนะคะเป็นนอกกรอบที่ใครก็ไม่สามารถเลียนแบบได้ธุรกิจการงานของคุณพลังงานของคุณเหลือล้นเหลือเกินนั่นเองนะคะคู่แข่งถ้าคุณเจอคู่แข่งนะตอนนี้คู่แข่งก็ไม่สามารถต้านพลังงานของคุณได้นั่นเองแล้วนับจากนี้นะคะพลังงานจิตของคุณจะนำพาให้คุณก้าวไปสู่เส้นทางใดหรือว่าจะต้องเจออุปสรรคปัญหาอะไรอีกในเมื่อคุณได้ปลดล็อกชีวิตปลดล็อกนะคะ The Fool คือการปลดล็อกชีวิตที่ดีเยี่ยมปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระมีความสุขในทุกๆวันนั่นเองนะคะเป็นคนไม่ยึดติดอะไรทั้งนั้นนั่นเองนะคะ Strength นะคะถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณเป็นคนที่ทุกสิ่งทุกอย่างมาด้วยความพยายามทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมาด้วยความ มาด้วยความมานะและอดทนของคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณจะได้มา คุณต้องใช้ความสามารถของคุณเองล้วนๆ ไม่มีเส้นไม่มีสายมาช่วยคุณนั่นเองนะคะ แต่ถ้าผู้ใหญ่นะคะ คุณขอความช่วยช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ก็จะให้ความ support คุณทุกเรื่องราวนะคะ ผู้ใหญ่เห็นความดีความชอบของคุณนะคะ คุณเป็นผู้หญิงเก่ง คุณเป็นคนที่มีความสามารถด้วยตัวของคุณเองด้วยทักษะที่คุณติดตัวนะคะ เป็นโคเป็นผู้เชี่ยวชาญตั้งแต่เด็กอยู่แล้วนั่นเองนะคะ แต่เพื่อนของคุณผู้เอ่อเพื่อนร่วมงานหรืออะไรก็ตามเขาอาจจะไม่ชอบคุณนิดนึงนะคะ ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะ โอเคนะคะแปดถ้วยแปดถ้วยนะคะ ในเรื่องการงานบางสิ่งบางอย่างคุณต้องยอมทิ้งนะคะ ทิ้งสิ่งที่รักแม้ตรงนั้นคุณจะรักก็ตามนะคะ ในเรื่องการงานหรือว่าความรักความสุขอะไรก็ตาม Eight of Cups นะคะ แต่คุณต้องทิ้งเพื่ออะไรคะ ทิ้งแปดถ้วยเพื่อไปเอาเก้าถ้วย เพื่อไปเติมเต็มความสุขให้ครอบครัวให้บริวารของคุณนะคะ มีความสุขนั่นเองนะคะ ถามว่าตรงนี้รักไหมรักค่ะ แต่ว่าเราต้องจำจากเพราะเราต้องการสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตคุณอ่าตอนนี้คุณอาจจะมีบ้านราคาห้าล้าน แต่คุณอยากได้บ้านราคาสิบล้านไหมคะ ถ้าคุณอยากได้ราคาสิบล้าน คุณก็ต้องเดินออกไปจากบ้านที่มีราคาห้าล้านอย่างนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะเจอนั่นเองหนทางชีวิตใหม่ พลังงานจิตของคุณกำลังจะส่งผลให้คุณได้เจอเส้นทางความสุขในชีวิตของคุณที่คุณวาดหวังไว้ มันอาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ใหม่ๆ คุณเลือกเอาว่าปัจจุบันคุณอยู่ตรงนี้ คุณมีความสุข ถ้าคุณไม่อยากออกจาก comfort zone นะคะ คุณก็จะอยู่แบบนี้เป็นอีกสิบปี ยี่สิบปี แต่เมื่อไหร่ที่คุณออกจาก comfort zone เมื่อนั้นสิ่งใหม่ๆ ก็จะเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะได้เจอเส้นทางหนทางใหม่ๆ ไม่รู้ว่าเส้นทางหนทางใหม่นั้น มันจะเป็นอย่างไร ให้คุณรู้ว่าพลังงานจิตของคุณจะนำพาให้คุณไปสู่ในทางที่ดีแน่นอนค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะ โยกย้ายที่ทำงาน หรือว่าโยกย้ายพลังงานด้านจิตใจของคุณก็ได้นะคะ จากคนที่เป็นคนที่ ชอบคิดระแวงนู่นนี่นั่น คิดไปเองล่วงหน้า แต่คุณก็จะปรับเปลี่ยนว่าคุณจะใจเย็นลงนั่นเองนะคะ บางคนจะได้ย้ายสถานที่ทำงาน ย้ายบ้าน ย้ายภูมิลำเนา นั่นเองนะคะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนั่นเองนะคะ The Temperance การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ จงจำไว้ว่าเมื่อไหร่มีการเปลี่ยนแปลง เมื่อนั้นคือเส้นชัยเส้นใหม่ในชีวิตของคุณนะคะ เป้าหมายใหม่ในชีวิตของคุณกำลังจะเริ่มต้นขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ เอกโอ เปลี่ยนแปลงนะคะ X of Swords นะคะ พลังงานของคุณเหมือนถูกยึดติดนะคะ ยึดติดคุณกำลังยึดติดกับพลังงานบางสิ่งบางอย่าง ลองปลดปล่อยตัวเองออกมานะคะ แม่หมอก็เคยเจอนะคะ เหมือนปัญหาบางสิ่งบางอย่างมันแก้ไขไม่ออก ลองอยู่คนเดียวนะคะ แล้วคุณจะหาทางออกได้ หรืออยู่ในห้องพระก็ตามนะคะ สิ่งที่จะดีที่สุดคืออยู่กับตัวเอง ที่จริงมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คุณคิด มันแค่เหมือนมีอะไรปิดบังตาคุณอยู่ แล้วก็คุณก็คิดว่าสิ่งนั้นน่ะมันเป็นเรื่องน่ากลัว ที่จริงมันก็ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวเท่าที่ควรนั่นเองนะคะ คุณจะหาเส้นทางในชีวิตออกนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ แล้วเขาจะเจออะไรอีกไหมคะนะคะ แปด แปดดาบ เราบอกเลยนะคะ เวลาที่เจอเรื่องร้ายๆท่องเอาไว้เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เดี๋ยวมันก็ผ่านไป และมันจะผ่านไป ไม่มีอะไรอยู่กับเราตลอดไป ฝนตกที่ยาวนานแค่ไหนสุดท้ายนะคะ เช้าวันใหม่มันก็จะมีแสงสว่างสดใสของวันพรุ่งนี้มาเลือมาเยือนเราจนได้นั่นเองนะคะนะคะ ความหม่นหมองในชีวิตคุณนะคะ เวลาเราไม่มีงาน เราก็หางานใหม่นะคะ อะไรบางสิ่งที่ใหม่ๆ มันอาจจะดีกว่าที่เก่าๆก็ได้นั่นเองนะคะ ลองคิดแบบนี้นะคะ เมื่อคุณคิดแบบนี้ได้คุณจะมีความสุขนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ คุณจงจำไว้ว่าแปดดาบนะคะแปดดาบให้คุณได้เรียนรู้ความทุกข์ความสุข ถ้าคุณมีสุขมากเกินไปแสดงว่าการงานหรือธุรกิจของคุณน่ะมัน มันไม่มีอะไรที่มันมี passion ใหม่ๆเลย มันไม่มี inspiration แรงบันดาลใจอะไรใหม่ๆสำหรับคุณเคยนะคะ เพราะนับจากนี้สิ่งใหม่ๆยิ่งคุณเจอความท้าทายมากเท่าไหร่ สิ่งนั้นจะนำพาให้คุณได้รับโอกาสใหม่ๆแน่นอนค่ะ เพราะพลังงานของคุณเต็มเปี่ยม ความมุ่งมั่นความพัฒนาความกล้าของคุณ คุณได้เดินออกมาจากที่ตรงนั้นไกลมากแค่ไหนแล้ว คุณจะเดินกลับไปถอยหลังไปอยู่ในจุดๆเดิมอีกเหรอคะ เพราะนี่คือโลกใบใหม่ของคุณ สิ่งที่คุณปรารถนา คุณอยากมีบ้าน คุณอยากมีรถ คุณอยากท่องเที่ยวที่นู่นที่นี่ อยากพาครอบครัวไปประเทศนั้นไปแต่ประเทศนี้ คุณจะได้ตามที่คุณปรารถนานั่นเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง The World นะคะ การเดินทางใหม่ๆ การเดินทางความสุขครั้งใหม่ในชีวิตคุณ สำหรับคนที่เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตาม ไม่ว่า คุณจะปรารถนาสิ่งใดความสุขสมหวังในชีวิตของคุณได้เริ่มต้นแล้วนะคะ อุปสรรคที่คุณเจอได้มาลายหายสิ้นตั้งแต่คุณได้เข้ามาดูคลิปนี้ เพราะคลิปนี้คือพลังจิตพลังงานในจิตใต้สำนึกของคุณ หรือพลังงานที่คุณสะสมไว้กำลังนำพาให้คุณได้เดินในเส้นทางที่คุณเลือกนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะยิ่งถ้าคุณเป็นผู้หญิง ยิ่งถ้าคุณเป็นผู้หญิง นี่คืออะไรคะ นี่คือ Queen of Pentacles การเงินความมั่งคั่งร่ำรวย คุณเป็นผู้หญิงที่หาเงินเก่งนะคะ ชอบมีความสุขในการหาเงินนะคะ แล้วคุณเป็นนักธุรกิจตัวยง มีบริวารลูกน้อง เวลาลูกน้องมาขอความช่วยเหลืออะไรนะคะ คุณก็จะให้ความช่วยเหลือ คุณเป็นคนรักสวยรักงาม มีความโดดเด่นนะคะ ชอบสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ แล้วก็ชอบวัตถุมิวัตถุนิยมของสวยๆงามๆของแบรนด์เนมนั่นเองนะคะ แต่ความสามารถของคุณมีล้นเหลือ นับจากนี้การเงินการทองของคุณจะมีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยเข้ามาหาคุณ คุณฉลาด คุณมีเล่ห์เหลี่ยมนะคะ ความมั่นคงในการงานของคุณ งานของคุณเนี่ยโคตรมั่นคงเลยนับจากนี้ คุณไม่ต้องกลัวว่างานของคุณจะไม่มั่นคงนะคะ แล้วคุณก็เป็นแม่ที่ดีของลูก พร้อมจะ support ลูกของคุณตลอดเวลา ถ้าคุณเป็นผู้หญิงสุขภาพร่างกายของคุณก็มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ธุรกิจต่างๆที่คุณวางไว้ไม่จะเป็นไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ถ้าคุณทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ การเงินใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ จะเป็นงานที่ท้าทายเกี่ยวกับที่ดินของคุณก็ได้นั่นเองนะคะ หรือว่าเกี่ยวกับอ่า อะไรที่คุณปรารถนาณตอนนี้คุณก็จะได้ตามที่คุณปรารถนานะคะ คุณสวย คุณฉลาด คุณมีความสง่า มีความโดดเด่น หาตัวจับยากนั่นเองนะคะ แต่บางทีก็ระแวง เอา เอา เอาความคิดของอื่น คนอื่นมาเป็นทุกข์ บางทีคุณสบายมากเกินไป คุณก็เอานะคะ ความคิดคนอื่น คำที่คนอื่นเขานินทาคุณ คุณก็เก็บมาใส่ใจนั่นเอง เนี่ยค่ะ ข้อเสียของคุณ เพราะฉะนั้นปล่อยวางค่ะ แล้วคุณจะมีความสุขเห็นแก่เงินเท่านั้นค่ะ ทุกคนค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นับจากนี้จงจำไว้ว่า แปดแปดแปด โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นะคะ นับจากนี้เมื่อคุณ เมื่อคุณเดินนะคะ เดินออกมาก้าวออกมาจากสิ่งที่คุณรัก บางที บางสิ่งบางอย่างคุณอาจ เนี่ยค่ะ คุณอาจจะทำงาน คุณจบมา คุณเรียนมาด้วย คุณเรียนวิศวะ คุณอาจจะไปทำงานบัญชีแบบนี้ก็ได้นะคะ เดินออกมาจากจุดแล้วนะคะ แปดเหรียญ แปดเหรียญคือทักษะการเงินของคุณมาได้ การเงินนะคะ ของคุณมา มาจากนะคะ ทักษะความสามารถของคุณล้วนๆ นับจากนี้นะคะ การเงินของคุณจะเกิดจากชื่อเสียงของคุณ ทักษะที่คุณมีจะนำพาเงินทองมาสู่คุณ แล้วจะมีแต่คนเข้ามาหาคุณมาถามคุณว่าคุณทำอย่างไรเหรอ ถึงมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาชื่อเสียงของคุณ ชื่อเสียงของคุณก็จะมีโด่งดัง คนจะรู้จักของคุณมากขึ้น คนจะรู้จักและขอความช่วยเหลือในด้านความรู้นะคะ ความสามารถที่คุณมี คุณจะแพร่หลาย ความสามารถทักษะที่คุณมีต่อยอดให้ถึงชั่วลูกชั่วหลานนั่นเองนะคะ นี่คือความสำเร็จ แปดเหรียญนะคะ ความโด่งดังกำลังจะก้าวขึ้นไปสู่ เก้า เหรียญนั่นเอง และก้าวไปสู่ สิบ เหรียญ ความมั่งคั่งของคุณนั่นเองนะคะ นับจากนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตาม นะคะ การเงินพลังงานนะคะ พลังงานจิตของคุณนะคะ พลังงานดวงจิตของคุณกำลังหนุนให้คุณได้พบกับสิ่งใหม่ๆในชีวิตโอกาสใหม่ๆในชีวิตนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ คุณเป็นคนรักความยุติธรรมมากนะคะ ไม่ว่า ตอนนี้ Temperance เห็นไหมคะ คุณเป็นคนที่มองโลกในมุมตรงนะคะ คุณไม่ซิกแซกนะคะ คุณได้เรียนรู้ความเจ็บปวด คุณได้เรียนรู้บางสิ่งบางอย่างในชีวิตคุณแล้ว ความยุติธรรมมาถึงคุณแล้ว ยิ่งถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับด้านความยุติธรรมหรือเรื่องเอกสารต่างๆ ให้คุณมีความรอบคอบ นั่นเองถ้าคุณไปสอบด้านกฎหมาย คุณก็จะสอบติดนั่นเองนะคะ ความมั่นคงในชีวิตจะติด ไม่มีอะไรเท่ากับดีเท่ากับจัติกแล้วค่ะ ความยุติธรรม ไม่ว่าตอนนี้พลังงานของคุณเป็นแบบไหน ถ้าคุณเข้ามาดู ตอนนี้วินาทีนี้ให้รู้เลยว่านี่คือพลังงานของคุณที่จะหนุนนำให้พาคุณได้ไปเจอด้านการเงินด้านความสำเร็จในชีวิต ไม่ว่าคุณจะประกอบธุรกิจอะไร คุณก็จะประสบความสำเร็จ ยิ่งประกอบธุรกิจทนายความ เป็นผู้พิพากษาเป็นอัยการ หรือเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ที่ดินนะคะ คุณก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาหรือว่างานต่างประเทศก็ได้นั่นเองนะคะ นี่คือความสำเร็จของคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ถ้าเป็นครอบครัวนะคะ ถ้าเป็นครอบครัวคุณเตรียมตัวได้เลยค่ะ คุณจะมีเบบีนะคะ คุณจะมีเบบีมีพ่อมีแม่แล้วก็มีลูก แล้วถ้าเป็นธุรกิจของคุณนะคะ คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ ได้มองเห็นธุรกิจใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ ทางด้าน โลกอีกโลกใบหนึ่งของคุณ ต่างประเทศ การค้าระหว่างประเทศ ทำที่คุณกำลังมองหาที่ทางใหม่ๆ ความสำเร็จครั้งใหม่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ธุรกิจการงานใหม่ๆ ที่คุณได้วางแผนไว้เรียบร้อยแล้ว นับจากนี้นี่คือพลังงานนะคะ พลังงานจิตของคุณกำลังจะนำพาให้คุณได้รับโอกาสใหม่ๆ ได้รับสิ่งใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนั่นเองนะคะ นี่คือความสุขจะเกิดขึ้นเร็วไหม เกิดขึ้นเร็วค่ะนะคะ เพราะว่าเกิดเกิดเกิด The World โลกใบนี้ขึ้นอยู่กับคุณไม่เกิน แปด วันด้วยซ้ำนะคะ อย่างช้าสุดนะคะ อย่างช้าสุดก็คือ แปด อาทิตย์นั่นเองนะคะ ขึ้นอยู่กับพลังงานของคุณแล้วนะคะ นี่คือโอกาสทางด้านการงานการขยายสาขานะคะ มีออเดอร์มาเพิ่มธุรกิจเพิ่ม แต่ถ้าเป็นด้านครอบครัวคุณอาจจะมีเบบีนะคะ มีลูกคนที่หนึ่ง คนที่สอง คนที่สาม เข้ามาช่วยนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง นับจากนี้นี่คือ Queen of Cup ราชินีที่มีความสุข ราชินีที่มีพรสวรรค์ที่มีความสามารถความฉลาดเข้าใจตัวเองอย่างถ่องแท้ กว่าคุณจะเข้าใจตัวเองที่จริงคุณเป็นคน ถ้าคนอื่นมองจะมองว่าคุณเป็นคนสวย เป็นคนอ่อนโยน เป็นคนพร้อมจะเป็นแม่ของลูกแต่ลึกๆแล้วอ่ะ คุณมีบางสิ่งบางอย่างที่ปิดบังซ่อนเร้น บางเรื่องที่ไม่สามารถบอกใครได้แต่คุณเก็บอยู่คนเดียวนั่นเองนะคะ เป็นคนที่ลึกซึ้งลึกซึ้งในด้านความคิดในเรื่องส่วนตัวของคุณ ไม่ใช่เรื่องภายนอกนะคะ แต่เป็นเรื่องภายในจิตใจของคุณที่บางสิ่งบางอย่างคุณไม่สามารถบอกใครได้ คุณจะต้องแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองนั่นเองนะคะ แต่ถ้าความสุขคุณสร้างความสุขให้กับครอบครัวให้กับบริวารของคุณได้เลย คุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์ นะคะ การงานนับจากนี้มีแต่ความมั่นคง ผู้รักคู่ใคร่มีแต่คนอยากจะให้คุณเป็นแม่ของลูกนั่นเองนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่โสดหรือเป็นแม่ม่ายคุณก็พร้อมที่จะรับความสุขในชีวิตได้เลยค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามแต่นับจากนี้นี่คือ Knight of นะคะ Knight of Cup นะคะ คุณจงจำไว้เลยว่าคุณเกิดมาครั้งนี้เพื่อเกิดมานะคะ จับธุรกิจหลายอย่าง คุณอาจจะเรียนบัญชี คุณอาจจะได้ทำงานคอมพิวเตอร์ อาจเป็นแม่หมอเหมือนแม่หมอ อันนี้แม่หมอยกตัวอย่างนะคะ อย่างแม่หมอจบบัญชีมา แม่หมอก็สอนคอมนะคะ เป็นวิทยากร เป็นแม่หมอแบบนี้ค่ะ ทำงานหลายๆอย่าง อ่า มอบความสุขให้กับคนหลายๆคน แล้วคุณจะเห็นเส้นทางลัดเส้นชัยในชีวิตคุณ ความสุขจะกลับมาหาคุณอีกครั้ง ความสุขครั้งนี้เป็นความสุขที่ยั่งยืน แล้วคุณเป็นคนที่ชอบ support คนอื่น บริวารลูกน้องของคุณ ไม่ว่าบริวารลูกน้องของคุณจะมาขอความช่วยเหลือด้านไหนก็ตาม คุณจะช่วยและ support ลูกน้องเป็นอย่างดี ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณจะดูเจ้าชู้นิดนึงนะคะ คุณชอบเปย์นะคะ คุณเป็นเจ้าสัว คุณเป็น คนที่มั่งคั่งมั่งมีอยู่แล้วค่ะนะคะ โอกาสใหม่ๆของคุณมาถึงแล้ว นี่คือความสำเร็จ แล้วคุณจะได้เจอเส้นทางพลังงานของคุณ พลังงานจิตของคุณนับจากนี้นะคะนำพาให้คุณก้าวไปสู่เส้นทางลัด เส้นชัย เส้นทางลัดในครั้งนี้ คุณเป็นคนที่บางคนเขาจะหาเส้นทางของตัวเอง ใช้เวลาเป็นปี สองปี กว่าจะ กว่าธุรกิจจะสำเร็จ แต่ไม่ค่ะคุณใช้เวลาในเดือน สอง เดือน คุณก็ประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ นี่แหละค่ะ ความสำเร็จของคุณที่คุณกำลังจะได้รับพลังงานจิตของคุณกำลังนำพาให้คุณได้รับโอกาสใหม่ๆ ทั้งเรื่องความสุขสมบูรณ์ในชีวิต คุณได้ผ่านเรื่องเลวร้ายมาแล้วนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ Ten of Swords นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจบแล้วค่ะ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง เรื่องราวที่คุณเจอนะคะ คุณอาจจะโดนออกจากงานนะคะ โดนออกจากงาน แล้วคุณจะกลัวอะไรแล้ว คุณจะกลัวอะไรเล่าในเมื่อ Eight of Pentacles ธุรกิจถ้าคนไม่ได้ออกจากงานนะคะ ได้ออกจากงานแน่นอนค่ะ แต่จะเป็นธุรกิจของคุณ ถ้าธุรกิจของคุณมีปัญหาหรือล้มเลิกกิจการ คุณไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะ Eight of Pentacles คุณมีฝีมือ มีทักษะที่หลากหลายจนคนอื่นหาตัวจับยาก นับจากนี้คุณได้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณได้เดินออกมาจากจุดวิกฤตในชีวิต เมื่อคุณเห็นนะคะ ปัญหาให้คุณหาคำตอบในปัญหามองทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นคำตอบ แล้วคำตอบนั้นจะนำพาให้คุณครอบครัวของคุณมีแต่ความสุขในชีวิต ปัญหาเหรอ ปัญหาใหญ่ไม่มา ปัญหาธรรมดาก็เข้ามาแทนอยู่ดี จริงไหมคะ เพราะฉะนั้นมองปัญหาให้เป็นคำตอบเหมือนโจทย์ในชีวิตประจำวัน ให้คุณได้แก้ไขได้เรื่อยๆ จงทำตัวนะคะ ให้เป็นนะคะ แก้วครึ่งน้ำครึ่งแก้วเสมอ เพราะจะได้เติมเต็มความรู้ อย่าทำตัวให้เป็นน้ำเต็มแก้วก็พอนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เห็นไหมเราบอกแล้วนี่คืออะไรคะ นี่คือ Six of Swords คุณได้หลุดพ้นแล้วค่ะ นี่ค่ะ จากที่คุณมองหาโอกาส คุณอ่อมคุณยมธุรกิจนับจากนี้ จัตติคุณจะได้รับความยุติธรรม Temperance เห็นไหมคะ ความยุติธรรมมาถึงแล้วคุณแล้ว คุณได้หลุดพ้นออกจากอุปสรรคปัญหา การเดินทาง บางทีการเดินทางจะได้ให้คุณได้ไอเดียใหม่ๆเข้ามาสู่ในชีวิตคุณก็ได้นะคะ เพราะนี่คือ Six of Swords นั่นเอง การได้หลุดพ้นออกจากปัญหา การได้เดินออกมาจากปัญหา ปัญหานั้นมันได้จบลงแล้ว แค่คุณทำตัวให้สบาย แล้วทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สิ่งดีๆ นั่นเองนะคะ โอ้ ขอบคุณค่ะ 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 คุณเป็นคนที่ชอบศึกษานะคะ ศึกษาให้ถ่องแท้ เป็นคนกล้าได้กล้าเสียตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว นับจากนี้โอกาสใหม่ๆ เส้นทางใหม่ๆ รอให้คุณไปฉวยโอกาส ไปหยิบเป้าหมายของคุณ อย่าลืมว่าแม้คุณจะเก่งแค่ไหน แต่คุณก็มีความกลัวอยู่ลึกๆ แต่ความกลัวนั้นมันสู้ความทะเยอทะยานของคุณไม่ได้ จำไว้นะคะ คนมั่งคั่งร่ำรวยเศรษฐี ระดับพันล้านร้อยล้าน เขาจะมีอย่างหนึ่งที่นะคะ คนธรรมดาไม่มีก็คือความทะเยอทะยานนั่นเอง นี่คือความทะเยอทะยาน ความใฝ่หา ใฝ่ดี อยากได้ อยากมี อยากเป็นของคุณ นับจากนี้ นะคะ เด็กถือดาบ เด็กถือดาบผ่านพ้นจากวิกฤตมาแล้วค่ะ โอกาสใหม่ๆ ความสำเร็จครั้งใหม่ กำลังจะก้าวขึ้นสู่ชีวิตคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ The Moon นะคะ The Moon คือความอ่อมความยมความ ความเศร้านะคะ ความเศร้าในชีวิตบางครั้ง คุณก็เจอเรื่องเศร้าๆ ถ้าคุณไม่ปล่อยวาง คุณจะเจอโอกาสดีๆ คุณจะเจอโลกใบใหม่ได้ไง The Moon มาบอกว่าบางคนยังเจอความอ่อมความยม ให้คุณลุกขึ้นมาค่ะนะคะ ปาดน้ำตาแล้วลุกขึ้นสู้ คุณเก่งมากกว่าคนใครๆ บอกกับตัวเองแบบนี้นะคะ คุณเก่งมากกว่าใครๆ เพราะอย่าลืมว่านะคะ ชีวิตคุณได้เจออะไรมาเยอะกว่าคนอื่น หมายถึงว่าคุณได้สอบผ่าน คุณได้เจอเรื่องร้ายๆกับใคร คุณได้เจอเรื่องร้ายๆมากกว่าคนอื่น มองให้เห็นด้านดีของปัญหา เวลาเจอเรื่องร้ายๆ หาข้อดีของปัญหา แล้วเอานำมามาเป็นโจทย์ เมื่อคุณได้รู้โจทย์นี้แล้ว คุณจะเห็นทางออกในปัญหานั้นๆ นั่นเองนะคะ นะคะ นี่แหละค่ะ ความ ความเก่งของคุณ เมื่อคุณเห็นปัญหา ปัญญาคุณจะเกิดนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะ ขอบคุณค่ะ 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 คุณจะกลัวอะไรเล่า คุณได้หลุดพ้น The Moon เหรอคะ The Moon ท้องฟ้าที่มืดครึ้มในยามค่ำคืนนะคะ ก็จะเลือนหายไปท้องฟ้าในตอนเช้าของวันพรุ่งนี้ก็จะสดใสและสวยงามสำหรับคุณเสมอ เหมือนนี่ค่ะ พลังงานของคุณ พลังจิตของคุณนะคะ พลังงานดวงจิตของคุณกำลังจะส่องแสงสว่าง นี่คือ The Sun ความสุขความสำเร็จทั้งใหม่ ความสำเร็จที่นะคะ คุณได้มาด้วยความพยายาม ด้วยความไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา นั่นเองค่ะ ความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ ความสำเร็จในชีวิตที่คุณปรารถนา คุณปรารถนาจะมีชื่อเสียงโด่งดัง คุณจะมีชื่อเสียงโด่งดัง จนคนอื่นเขามาถามว่าคุณผ่านเรื่องอุปสรรคเลวร้ายอย่างนี้มาได้ยังไง ความสำเร็จความรุ่งโรจน์ชื่อเสียงของคุณกำลังจะก้าวมาหาคุณด้วยความได้หลุดพ้นนะคะ คุณพัฒนาตัวเอง แม้จะเจอสถานการณ์ความอ่อมความยมในชีวิตก็ตาม คุณหลุดพ้นแล้ว คุณได้พัฒนาตัวเอง คุณเข้าใจเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่กับตัวเอง อยู่ที่เรียนรู้ อยู่ที่ยอมรับมัน คุณไปฟังเพลงนี้นะคะ หรือว่าเพลงแสงสุดท้ายของพี่ตูนบอดี้สแลม เพราะอะไร เพราะเวลาเราจุดวิกฤตอย่างนี้ เราฟังเพลงสองเพลงนี้ แล้วเราจะเกิดไอเดียจริงๆ แล้วเราจะลุกขึ้นสู้ขึ้นมาทันทีนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ความไม่มั่นใจในความไม่มั่นใจ ความลังเลนะคะ การขาดความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ แน่ละค่ะ เมื่อคุณผูกตาอยู่นะคะ คุณเจอคู่แข่งที่มีนะคะ มีความสูสีกับคุณ บางคนนะคะ ไม่มีความมั่นใจศักยภาพตัวเองเมื่อเจอคู่แข่งที่ทัดเทียมกับคุณ เพราะฉะนั้นให้คุณคิดว่าคุณนี่แหละคือ number one แม้ว่าคู่แข่งคนนั้นเขาจะเจ๋งจะเก่งกว่าคุณ มีประสบการณ์โชคโชนมากขนาดไหน ถ้าคุณยืนยันว่าคุณนี่แหละ คือคนเก่ง คุณนี่แหละคือ number one เมื่อนั้นคุณเห็นไหมคะ เอ็ม เค ตั้งนานแค่ไหนแล้วนะคะ แต่ตีน้อยก็มาสู้ เอ็ม เค จนตอนนี้เกิดนะคะปะทะสงครามส่งด่วนการการเชื่อเฉือนราคาของโปรโมชั่น คุณเห็นไหมคะ นี่แหละค่ะ ตัวตนของคุณให้คุณมองเห็นว่าแม้คุณจะเกิดทีหลัง คุณก็สามารถยิ่งใหญ่ได้กว่าคู่แข่ง แม้ประสบการณ์ของคุณจะน้อยกว่าคู่แข่ง แต่คุณก็เอาชนะคู่แข่งได้ พูดกับตัวเองแบบนี้ เห็นไหมคะ นักมวย นักมวยแชมป์โอลิมปิกต่างๆ เมื่อเขาไปสู้กับคนที่ตัวใหญ่ๆ เขาไม่เคยกลัวเลย แม้เขาจะมีอายุประสบการณ์น้อยกว่า น้ำหนักน้อยกว่า เมื่อเขาเชื่อมั่นว่าเขาจะชนะ เวลาลงสนาม ไม่มีใครคิดว่าคุณไม่เคยลงสนามหรอกค่ะนะคะ ให้คุณลงไปก่อน แล้วคุณจะสร้างความมั่นใจในตัวเองนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคน The Devil นะคะ The Devil มีมีสองทางนะคะ ระวังเรื่องอารมณ์นะคะ บางคนอยากได้อยากมีอยากเป็น ระวังเรื่องคดีความด้วยนะคะนะคะ เรื่องคดีความเรื่องอารมณ์นี่นะคะ จะนำพาให้คุณได้เจอเกิดคดีความ แต่คุณจะได้หลุดพ้นออกมาจากเรื่องคดีความแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะนะคะ เพราะว่าคุณได้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องอารมณ์นะคะ ความอยากได้อยากมีอยากเป็นความละโมบโลภมากของทุกคนก็อยากมี ใครไม่อยากมีคะ แม่หมอก็อยากมี เพราะฉะนั้นระงับช่วงเวลาให้เข้าใจ เวลามีคนมายุแยงหรืออะไรก็ตามแต่ให้มองผ่านนะคะ ถ้าเราไม่เป็นผู้รับสาร เดี๋ยวไปรษณีย์เขาก็ไปส่งให้กับคนที่ส่งสารเองนั่นเองนะคะ ตอบค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ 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 คุณจะมีไอเดียใหม่ๆ นับจากนี้เมื่อคุณได้ปล่อยตัวเองให้เป็น The Fool ได้รับอิสระโอกาสใหม่ๆนะคะ นี่คือความคิดริเริ่มใหม่ๆ ในเรื่องการงานบางคนคุณจะได้นะคะ ได้งานใหม่นะคะ ได้ตอบรับได้มองเห็นธุรกิจใหม่ๆของคุณที่คุณกำลังจะลงมือทำหรือคุณได้ลงมือทำแล้วนะคะ หรือว่าลูกของคุณ ลูกของคุณอาจจะมีสร้างปัญหาให้คุณนับจากนี้ ให้คุณเชื่อมั่นและมั่นใจว่าลูกของคุณเป็นเด็กดี ลูกของคุณก็จะเป็นเด็กดี หรือว่าธุรกิจการงานของคุณนับจากนี้จะมีแต่สิ่งใหม่ๆเข้ามาให้คุณได้ไม่มีเวลาไปคิดเรื่องอ่อมเรื่องยมแน่นอนค่ะต่อค่ะ Chariot ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณเป็นคนที่เมื่อไหร่ที่นะคะ ไม่ประสบความสำเร็จคุณจะไม่ล้มเลิกนะคะ คุณจะมุ่งสู่ ประสบความสำเร็จมุ่งสู่เป้าหมาย นี่แหละค่ะ ความเก่งของคุณ แสงตะวันแห่งวันใหม่ดวงจิตของคุณจะนำพาให้คุณก้าวไปสู่จุดที่คุณโฟกัส เป้าหมายที่คุณเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ บางคนจะได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะ บางคนจะได้เดินทางไปต่างประเทศ ได้ทำงานอยู่กับชนชาวต่างชาติ นั่นเองนะคะ นี่คือ The Chariot ความมุ่งมั่น เป็นผู้ลุก ลุกเสมอ ลุกเพื่อให้องค์กรของคุณประสบความสำเร็จ คุณไม่อยู่กับที่ค่ะ เพราะ The Chariot หมายถึงว่าถ้าไม่ประสบความสำเร็จคุณจะไม่ล้มเลิกแน่นอน นี่แหละค่ะ ความเจ๋งของคุณนะคะ ต่อค่ะ ใบสุดท้ายค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นะคะ คุณจะได้รับข่าวดีเตรียมตัวเฉลิมฉลองใหม่ๆ Three of Cups ความสุขความสำเร็จครั้งใหม่ที่คุณจะได้รับนับจากนี้นะคะ เป็นความสุขที่คุณเลือกเองนะคะ เพราะว่าคุณได้ผ่านวิกฤตคุณได้เรียนรู้ว่าใครมาดี ใครมาร้ายเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ นี่คือ Three of Cups ความสุขชัยชนะ บางคนจะได้ไปงานแต่งงาน บางคนได้รับปริญญา บางคนได้รับเกียรตินิยมนะคะ ชื่อเสียงของคุณจะโด่งดังอีกครั้ง ไม่โด่งดังได้ไงคะ ขึ้น นะคะ Eight of Pentacles เกี่ยวกับทักษะความสามารถของคุณนะคะ แล้วก็ Seven of Wands นะคะ การใหม่ๆ The Sun The World คุณจะกลัวอะไรคะ คุณผ่านเรื่องเลวร้ายทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วคุณเกิดมาเพื่อที่จะได้เรียนรู้บางสิ่งบางอย่าง นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมาให้คุณนะคะ ความสำเร็จครั้งนี้นะคะ ให้คุณมั่นใจในตัวเองว่าคุณทำได้ เมื่อคุณมั่นใจในตัวเองว่าคุณทำได้ คุณก็จะทำได้นั่นเองค่ะนะคะ ความสำเร็จอยู่แค่เอื้อมนะคะ แค่คุณมั่นใจในตัวเองเท่านั้นเองค่ะ แป๊บนึงนะคะทุกคน เราขอนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง โลกใบใหม่เกิดขึ้นกับคุณแล้ว ความสำเร็จครั้งใหม่เกิดขึ้นกับคุณแล้วนั่นเองนะคะ นี่ค่ะนะคะ การเงินการทองความสำเร็จโอกาสทางลัด เดี๋ยวนะคะ สิ่งต่างๆจะชี้นำช่องทางให้คุณได้เจอเส้นทางลัดใหม่ๆสำหรับคุณนั่นเอง วันนี้หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ